นี้เป็นวันแรกในการบำเพ็ญกุศลที่อุทยานธรรมดงยางนะ วันนี้เป็นวันแรกในการบำเพ็ญกุศล คุณแม่ยวนแก้วคำ เป็นวันแรกที่อุทยานธรรมดงยางแต่เป็นวันที่สอง ตั้งแต่คุณแม่ได้เสียชีวิตไป คุณยายยวนหรือว่าคุณป้ายวน ถือว่าเป็น เป็นผู้ที่มีความผูกพันและก็เกี่ยวข้อง กับอุทยานธรรมดงยางและก็วัดดงเก้า และก็โดยเฉพาะอาตมา ตั้งแต่ไหนแต่ไร ตั้งแต่ยังไม่ได้สร้างวัด ก็ให้ความ เคารพและก็ดูแลอุปถาก ทั้งครอบครัวก็ว่าได้ ทั้งคุณพ่อเสถียรคุณแม่ยวน ทั้งลูกทั้งหลานจนสืบต่อมาจนถึงทุกวันนี้ ท่านได้สร้างที่พัก ที่เราเห็นหลังหนึ่งที่อยู่ด้าน ด้านหน้าศาลา หลังตรงกลางที่เขียนว่า ศาลาเสถียรแก้วคำ อันนั้นก็คือทำบุญให้คุณพ่อเสถียร ที่ได้ จาก ครอบครัวไปตั้งแต่หลายปีแล้วนะ แล้วก็ที่วัดดงเก้า ทั้งครอบครัวทั้งครอบครัวคุณ แม่ยวนทั้งลูกทั้งหลาน ก็บริจาคซื้อที่ดินตรงนั้นประมาณ ไม่ใช่บริจาคซื้อที่ดินคือถวายที่ดิน ที่อยู่ที่วัดดงเก้าประมาณสี่ไร่กว่า ซึ่งการตีมูลค่าก็คงจะ มากพอสมควร เพื่อสร้างวัดดงเก้า แล้วก็ เป็นปุญญสถานเป็นสถานที่ ที่ให้เกิดบุญ และจนได้อุปถากดูแลมาอยู่วัดมาบวชมาปฏิบัติธรรม ทั้งครอบครัวก็ว่าได้นะ จนสืบต่อมาถึงลูกหลานหลวงพี่เน็ต ที่ได้มาอยู่ที่พวกเราได้ได้รู้จัก ซึ่งชีวิตก็เป็นเรื่องที่เราต้องยอมรับ ความเกิดความแก่ความเจ็บความตาย แต่ว่าอาตมาก็เชื่อมั่นในบุญ เชื่อมั่นในธรรมว่า คุณยายยวนถือว่าเป็นผู้มีบุญ เพราะว่าได้สร้างบุญได้ สร้างกุศลคุณงามความดีตลอดที่รู้จักมาเนี่ย เยอะแยะมากมายไปหมด ทั้งอยู่ที่นี่และที่อื่น ในส่วนของการปฏิบัติธรรม ก็ทั้งบวชชีทั้งปฏิบัติอยู่วัด ช่วงหลังสุขภาพไม่ดีก็ไปไปมามา แล้วก็ พูด เหมือนกับตนเองอยู่วัดถึงแม้จะอยู่บ้านก็เหมือนกับอยู่วัด บางทีก็ยังคิดว่าตนเองอยู่ดงยาง ทั้งที่อยู่ราศี บางทีก็ยังคิดว่าตนเองอยู่วัด แล้วก็พูดกับลูกกับหลาน ว่าอยากกลับมาที่ดงยางอยากกลับมาวัด อันนี้คือความผูกพัน แม้แต่วาระสุดท้ายก็เป็นอะไรที่แบบ จะว่าบังเอิญก็ใช่จะว่าเป็นบุญก็ใช่ เพราะว่าคุณยายกับคุณแม่ชีเนี่ยก็อยู่ด้วยกันมาแต่ไหนแต่ไร พอดีคณะแม่ชีไปงานสังฆทานที่ วัดทุ่งเสียงธรรมวัดพระอาจารย์เอกกลับมา มาแวะ มาแวะเยี่ยมคุณยาย ซึ่งก็จะมาแวะเป็นประจำนั่นนะถ้าไปงานวัดใต้หรือไปราศีก็ไปแวะ อาตมาก็ไปแวะ แล้ววันนั้นก็มาแวะคุณยาย พอมาแวะก็ได้เห็นหน้ากันได้พูดคุยกันอยู่หน่อยหนึ่งถึงแม้ว่าจะพูดไม่ได้แต่ก็รับรู้ แล้วคุณ แม่ยวนก็ จากพวกเราไป เหมือนกับรอ คุณยายรอแม่ชี ได้ไปเยี่ยมได้ไปเห็นหน้าในโอกาสสุดท้ายทั้งหลานชายเป็นพระ และกับพระคุณเจ้าที่ไป ทั้งแม่ชีด้วย ซึ่งเป็นอะไรที่บังเอิญก็ว่าได้ แล้วก็คิดว่าเป็นบุญ คุณยายได้เห็นผ้าเหลืองหลานชาย ได้เห็นพระได้เห็นคุณยายคุณแม่ชีไปเยี่ยมไปเป็นกำลังใจในวาระสุดท้ายของชีวิต ซึ่งถือว่าเป็นส่วนที่เป็นบุญกุศล แล้วคุณยายยวนเนี่ยเป็นเป็นคนที่แบบ พิเศษมากในความ ในความเป็นอยู่ที่ เป็นผู้มีธรรม ซึ่งไม่รู้หรอกว่าคุณยายได้ธรรมะขั้นไหนระดับไหน อันนี้เราก็ไม่สามารถที่จะไปทำนายได้อย่างนั้นอย่างนี้แต่ว่าจากที่เห็น ไม่ว่าจะเป็นอาตมาก็ดีเป็นลูกเป็นหลานก็ดี อาตมาก็ไม่เคยเห็นคุณยายแบบ ดุด่าว่าในลักษณะแบบใช้อารมณ์ หรือว่าไม่พอใจ คือคุณยายนี่นิ่งมาก คุณประยวน นิ่งมาก ถึงใครจะอะไรยังไง อันนี้ขอไผ่ย้อนไปตั้งแต่ลูกชายก็ดีจนมาถึงหลานชายก็ดี มีแต่คัก โอ้ภาษาบ้านเฮานะมีแต่คักๆแต่ว่าคุณยายยวนนี่ บ่เป็นหยัง บ่เป็นหยัง เอาไหม ตั้งใจไหม อย่าเฮ็ดคือเก่า โอ้ยสิไปหาแม่ใหญ่ทางใดดีปานนี้เนี่ยเด้อเพิ่นสนุกว่า คือเป็นอะไรที่แบบ นิ่งมากสงบมาก จะให้คุณยายไปว่าไปด่าไปโกรธไปแสดงอารมณ์โน่นนี่ หรือว่าอะไรที่แบบ ชัดๆนี่ยากมาก หรือว่าจะมาจะไม่เห็นก็ไม่รู้ล่ะ แต่ว่าจากที่ถามลูกถามหลานถามทุกคนนี่ ตั้งแต่ไหนแต่ไร ซึ่งเป็นอะไรที่แบบ ไม่ใช่จะทำได้ง่ายๆเด้ คนที่จะรักษาอารมณ์คนที่จะแบบนิ่งได้สงบได้ แล้วก็เมตตา หรือว่าให้โอกาสให้อภัย ถึงแม้ว่าใครจะทำอะไรยังไง คุณยายก็จะไม่แบบไม่ค่อยจะไป อะไรอะไรที่ เหมือนกับเป็นผู้ที่แสดงความไม่พออกพอใจมาก อันนี้เป็นอะไรที่พิเศษมากสำหรับจิตใจของทุกคน เพราะว่าสิ่งเหล่านี้มันจะเป็นเครื่องบ่งบอกถึงบุญ ถึงความดีบ่งบอกถึงธรรมะ ถึงสติปัญญา ที่จะคุ้มครองจิตใจเรานี้ให้ไปสู่ภพหน้าโลกหน้า หรือว่ามีความสุขหรือว่ามีความทุกข์ในปัจจุบันนี้ การปฏิบัติธรรมของเราการทำบุญของเรานี่ ถ้าเราทำบุญแล้วเราปฏิบัติธรรมแล้ว เรายังไม่สามารถที่จะ ละความโลภได้ ละความเห็นแก่ตัวได้ ถ้าเรายังไม่สามารถที่จะละ ความโกรธ ความเกลียด หรือว่าอารมณ์ที่มันแบบไม่พออกพอใจหงุดหงิดฉุนเฉียววีน หรือว่าอะไรที่มันแสดงออกซึ่งเป็นผู้ที่แบบ มีความโกรธ คือถ้าเราจะทำบุญขนาดไหนเราจะปฏิบัติธรรมมาขนาดไหนถ้าเรายังไม่ผ่าน สามอย่าง ความโลภก็ดีความโกรธก็ดีความหลง ที่เรายึดมั่นถือมั่นในสิ่งที่มีในสิ่งที่เป็นเนี่ย อันนี้เป็นเครื่องให้เราได้วัด วัดธรรมะในใจวัดปัญญาในใจ อย่างที่พูดกับลูกกับหลานว่าถ้าคุณยายหมดแล้วจะให้ทำยังไงโน่นนี่ยังไงคุณยายโยนก็บอกว่าแล้วแต่สิเฮ็ดแล้ววะ แต่ว่าเราก็อยากมาวัด สิเฮ็ดจะได้ก็เฮ็ดโลดแล้ววะ คือไม่ได้มีความแบบจะไป กำหนดกฎเกณฑ์อย่างนั้นอย่างนี้ มองเห็นคนอื่นว่าไม่อยากให้คนอื่นต้อง ต้องเป็นภาระต้องเหนื่อยต้องลำบาก แล้วก็มีแต่แบบพยายามจะตามใจเอาอกเอาใจเป็นกำลังใจ ให้กับลูกกับหลานก็ดีครูบาอาจารย์แม้แต่อาตมาก็ดี อันนี้เป็นส่วนหนึ่งที่ให้เราได้คิดให้เราได้มอง ให้เราได้พิจารณา แม้แต่พวกเรา อันนี้มันก็เป็นส่วนหนึ่งที่ให้เราได้เปรียบเทียบ ไม่ใช่ดูถูกไม่ใช่ว่าว่าพวกเราไม่ดีหรือว่าใครไม่ดี แต่มันเป็นเครื่องวัด เพราะว่าสิ่งเหล่านี้ถ้าเราไม่สามารถที่จะ ยกระดับจิตใจเราให้สูงขึ้นเจริญขึ้น มันก็จะเป็นอะไรที่แบบน่าเสียดายมาก แล้วก็น่าเป็นห่วงมาก น่าสงสาร คือน่าเสียดายยังไง คือเราทำบุญมาก็เยอะเราปฏิบัติธรรมมาก็เยอะ แต่เรากลับแบบ ไม่ได้ในสิ่งที่ควรได้ ไม่ดีในสิ่งที่ควรดีไม่มีในสิ่งที่ควรมี ซึ่งเป็นอะไรที่น่าเสียดาย แล้วเราก็แบบ ถ้ามองไปถึงอนาคตข้างหน้าถ้าเรายังไม่เปลี่ยนแปลงถ้าเรายังไม่แก้ไข เราก็จะน่าเป็นห่วงมากทีนี้ น่าเป็นห่วงยังไง เพราะว่าไม่รู้เราจะมีเวลาในการที่เราจะละความโลภได้ทันไหม ไม่รู้ว่าเราจะมีเวลาได้ละความโกรธได้ทันไหม ไม่รู้ว่าเราจะมีเวลาได้ละความหลงได้ทันไหม เพราะว่าเวลาของชีวิตมันไม่แน่นอน ไม่รู้ว่าเราจะละไม่รู้เราจะปล่อยจะวางหรือว่ายกระดับจิตใจของเรานี่ให้สูงขึ้นหรือว่าให้พ้นจากอบาย พ้นจากการที่เราจะไปตกนรกไปเป็นเปรตไปเป็นอสุรกายไปเป็นสัตว์เดรัจฉาน ซึ่งไม่รู้เวลาจะพอไหม ถึงจะมีเวลาก็ไม่รู้ว่าเราจะละจะขัดเกลา หรือว่าจะทำให้ตนเองแบบได้ประโยชน์มากน้อยขนาดไหนก็ไม่รู้ ฉะนั้นเราจึงเป็นอะไรที่แบบต้องแบบพิจารณาว่า ชีวิตของพวกเราทั้งหลายนี่น่าเป็นห่วงนะ คนอื่นก็เป็นห่วง เราช่วยได้เราก็ช่วย เราทำอะไรได้เราก็ทำ แต่ว่าคนที่น่าเป็นห่วงที่สุดคือตัวเราเนี่ย เพราะว่าสุดท้ายแล้วใครก็ช่วยเราไม่ได้ ถ้าเราไม่ช่วยตนเอง ไม่พัฒนาตนเอง ฉะนั้นการที่พวกเราได้เกิดมาเป็นมนุษย์ การที่เราได้ทำบุญทำดีการที่เราได้ประพฤติปฏิบัติ เราจึงหวังที่พึ่งสุดท้ายของชีวิตที่สำคัญ ภายนอกเราก็พึ่งนะ จะเป็นทรัพย์สมบัติเงินทองเกียรติยศชื่อเสียงตำแหน่งหน้าที่ก็เป็นประโยชน์ก็ดีในระดับหนึ่ง ถ้าเราสามารถใช้ในทางที่ถูก แต่ว่าสิ่งเหล่านั้นก็ไม่สามารถที่จะ นำไปได้ เมื่อเราตายแล้ว ไม่สามารถเอาทรัพย์สมบัติไปได้ไม่สามารถเอาเกียรติยศตำแหน่งหน้าที่ไปได้ อันนี้พวกเรารู้กันทุกคน เมื่อรู้แล้วเราจะทำยังไง เราก็จะต้องไม่ประมาท เราต้องใช้ ในสิ่งที่เรามีให้เกิดคุณค่าให้เกิดประโยชน์ให้มากที่สุด คือมันเอาไปมันถือเอาไปไม่ได้มันเอาใส่รถไปไม่ได้ เราก็เอามาใส่ใจเรา การที่เราเอามาใส่ใจนี่ไม่ใช่ว่าเราแบบ ต้องมายึดมั่นถือมั่นนะ คือเราเอาคุณค่าทางจิตใจที่เราได้ทำ ที่เรียกว่าบุญ ที่เรียกว่าความดี ที่จะส่งให้เรามีความสุขมีความอิ่มใจสุขใจ จิตใจเราก็จะเบิกบานผ่องใส จิตเตอสังกิริเถสุคติปาติกังขา เมื่อจิตใจเราไม่เศร้าหมองสุคติย่อมเป็นที่หวัง ย่อมเป็นที่ไป สิ่งที่เราหวังที่จะเป็นที่พึ่ง คือสติ ที่เราได้ฝึก ที่เราได้เจริญ ธรรมะ ปัญญา ความเข้าอกเข้าใจ ที่เราจะสามารถที่จะ ลดละปล่อยวางความหลงความยึดมั่นถือมั่น ในการที่เราจะละบาป ในการที่เราจะทำความดี ในการที่เราจะปล่อยวางอะไรที่มันทำให้เราเป็นทุกข์ ที่ทำให้เราเศร้าหมอง ถ้าเราสามารถที่จะ มีบุญคือความดี อันนี้ก็คือแบบ ปลอดภัยในระดับหนึ่ง แต่ว่าก็ยังไม่แน่นอนนะ ถ้าบุญหมด สิ่งที่เราทำมัน หมด ถ้าเราไม่มีธรรมเลย การที่เราจะเดินทางในวัฏสงสารหรือการที่เราจะต้องเดินทางไปใน ในภพหน้าชาติหน้าก็ยังน่าเป็นห่วง ฉะนั้นเราจึงต้องมีทั้งบุญที่เราต้องทำ มีทั้งธรรมที่เราต้องสร้าง ให้เกิดสติให้เกิดปัญญา เวลาวาระสุดท้ายของจิตที่จะดับ เราสามารถที่จะใช้สติที่เราฝึกมาควบคุม การคิดการปรุงแต่ง หรือว่าสามารถที่จะหยุด ความเศร้าหมองหยุดการ ปรุงแต่งของจิตหรือว่าการที่เราจะไปคิดถึงอะไรที่มันจะวนเวียนที่จะนำเราไปสู่วัฏฏะสงสาร ถ้าเรามีสติที่เราได้ฝึกเนี่ยไม่ใช่มาฝึกเล่นๆเนี่ย ไม่ใช่มาฝึกเพราะว่าครูบาอาจารย์พาทำ เราก็ทำตามโดยที่แบบทำพอให้เสร็จทำพอให้แล้ว เราต้องฝึกแบบให้เข้าใจ แล้วก็ฝึกให้ได้ เพราะวาระสุดท้ายของจิตของชีวิตนี่ถ้าเราไม่ได้ฝึกเนี่ยมันเอามาใช้ไม่ได้ เราจะไปคิดเอาว่าตอนจะตายเราจะมีสติเราไม่คิดถึงบาป ไม่คิดถึงกรรม ที่เราเคยทำมาถ้าเราไม่ได้ฝึกเนี่ยมันไม่มีพลังพอที่จะไปหยุดความคิด ที่จะไปหยุดการปรุงแต่งที่จะไปสู่บาปหรือว่าหลงไปยึดมั่นถือมั่นอะไรต่างๆเมื่อเราได้ฝึกสิ่งเหล่านี้มันเป็นเป็นสิ่งที่จะเอามาใช้ ในวาระสุดท้าย สติ ที่เราระลึกรู้เพื่อให้เราได้หยุด ความชั่วในจิต หรือว่าความเศร้าหมองอะไรต่างๆที่มันจะปรุงแต่งที่มันจะคิดที่มันจะนำเราไปสู่ทุคติ ปัญญาเนี่ย ธรรมะ ความเข้าใจในการที่เราจะละ ละชั่ว ละสิ่งที่ไม่ดี ที่เราจะต้องมองเห็นโทษ ว่าสิ่งเหล่านั้นเรามายึดมั่นถือมั่นไม่ได้วาระสุดท้ายของจิต ที่เราจะต้องปล่อยวาง ถ้ายังปล่อยวางความดีไม่ได้ก็ปล่อยวางความชั่วให้ได้ ความชั่วที่เราเคยทำในอดีตทุกคน เคยทำมา ถ้าเราไม่ได้ทำความดีหรือว่าความดีเราไม่มากพอ ความชั่วมันมีพลังเยอะกว่า ปัญญาที่เราจะเอาไปละ หรือว่าเราจะไปปล่อยไปวางบางทีมันยากมากได้ เพราะพลังบาปพลังชั่วมันแรงมันเยอะ มันก็จะทำให้เรานี่ เศร้าหมอง หรือว่าไม่สามารถที่จะมีปัญญาที่จะปล่อยวางสิ่งเหล่านั้นได้ แต่ถ้าเรามีพลังความดีเป็นเครื่องรองรับ มีปัญญาที่จะยกจิตใจเรา ออกจากสิ่งเหล่านั้นเห็นโทษ ว่ามันไม่มีประโยชน์ และให้เราได้ มีปัญญาในการที่จะ ปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่น ในการที่เราไม่เป็นหลง ไม่ติด ทำให้ตนเองต้องเป็นทุกข์ทำให้ตนเองต้องเศร้าหมองซึ่งสิ่งเหล่านี้เราจะต้องศึกษาเราจะต้องเรียนรู้แล้วเราจะต้องฝึกฝน ถ้าเราไม่ได้เรียนรู้เราก็จะไม่มีความรู้ ถ้าเราไม่ฝึกฝนเราก็จะไม่สามารถที่จะทำให้เกิดความชำนาญ หรือว่าเกิดความเข้าอกเข้าใจอันยิ่ง เราจึงต้องเรียนรู้ธรรมะ เราจึงต้องฝึกฝนปฏิบัติในหลักการในวิธีการ แล้วสิ่งเหล่านี้ก็ทำให้เกิดผล ในการที่เราจะมีปัญญาเอาไปดับเอาไปละเอาไปปล่อยไปวาง ในวาระสุดท้ายของจิต ที่เราจะดับที่เราจะละจากโลกนี้ซึ่งใครก็ช่วยเราไม่ได้ ถ้าเราไม่ฝึกถ้าเราไม่ปฏิบัติ ฉะนั้นพวกเราทั้งหลายจึงต้อง พิจารณาให้เห็นโทษ ของบาปของกรรมของอะไรที่ไม่ดีที่เราต้องเลิกที่เราต้องละ และเราต้องปล่อยวางสิ่งเหล่านั้นด้วยที่เราเคยทำ แล้วก็เห็นคุณ เห็นประโยชน์ของบุญกุศลที่จะเป็นที่พึ่งเห็นคุณเห็นประโยชน์ของสติ ที่เราจะสามารถเอามาใช้ ในทุกขณะจิต หรือว่าในวาระสุดท้ายที่สำคัญ เห็นคุณเห็นประโยชน์ของปัญญาคือความเข้าอกเข้าใจ ในการที่จะสามารถยกระดับจิตใจเรา หรือว่านำพาจิตใจเราไปสู่ สุคติ หรือว่าไปสู่ทางที่จะนำเราไปสู่ความพ้นทุกข์ตามกำลังแห่งธรรม ตามกำลังแห่งปัญญา ถ้าสามารถที่จะมีพลังแห่งธรรมพลังแห่งปัญญามากก็สามารถที่จะนำตนให้หลุดพ้น จากความทุกข์จากการเวียนว่ายในวัฏสงสารนี้ วันนี้ก็ขอฝากไว้ตามสมควรนะก็ขออนุโมทนา วันนี้เห็นท่านทั้งหลายมานะหลายท่านนานๆมาทีขอพูดสักหน่อยหนึ่งนะ ได้เป็นบุญกุศลให้คุณยายด้วย ซึ่งทุกวันก็ฟังเทศเกือบทุกวันอยู่แล้ว ยิ่งอาตมาก็เหนื่อยอยู่เลย แต่ว่า ก็ถือว่าเป็นหน้าที่ด้วย และก็ถือว่าให้เป็นประโยชน์ด้วย ก็ขอพวกเราได้ตั้งจิตอธิษฐานบุญใดกุศลใด ที่พวกเราได้บำเพ็ญที่พวกเราได้ปฏิบัติ ขอบุญกุศลนี้จงส่งถึง คุณแม่ยวนแก้วคำหรือคุณยายยวนคุณป้ายวน ขอได้รับรู้ได้อนุโมทนาในบุญกุศล ที่พวกเราได้บำเพ็ญที่พวกเราได้อุทิศให้ หากมีความทุกข์ขอให้พ้นจากความทุกข์หากมีความสุขขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป โดยทั่วกัน ทุกท่านทุกคนด้วยเทอญ สา